สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โค้ชโฟจะมาบอกนะคะถึง 3 ลักษณะรูปถ่ายที่ทำให้โปรไฟล์ของคุณไร้เสน่ห์ รูปถ่ายแบบไหนที่ทำให้โปรไฟล์ของเราไม่โดดเด่น แบบที่ 1 เลยก็คือรูปภาพที่เบลอๆคือเบลอๆแบบไม่ชัดเจน รูปถ่ายแบบเซลฟี่ที่เราแบบเอียงถ่าย 90 องศาอะไรแบบนี้ แต่ว่ามันอยู่ในมุมมืด มันไม่เคลียร์ เห็นหน้าเราไม่ชัด รูปถ่ายแบบนี้ไม่มีเสน่ห์เลย รูปถ่ายแบบที่2นะคะที่โค้ชโฟเห็นหลายๆคนนะคะโพสต์ลงในโปรไฟล์ ก็คือรูปถ่ายกับเพื่อน รูปถ่ายกับเพื่อนจะทำให้คุณถูกแย่งซีนแล้วคุณดูไม่โดดเด่น เพราะฉะนั้นแล้วรูปถ่ายแบบนี้ delete ออกได้เลยนะคะ รูปถ่ายแบบที่ 3 คือรูปถ่าย ที่เราถ่ายในงานปาร์ตี้ ในงานปาร์ตี้บางคนอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยมันทำให้เราดูแบบว่าเป็นคนที่แบบสนุกสนานเฮฮาถ่ายแบบว่าจิบไวน์ภาพที่ดื่มไวน์อะไรแบบนี้ แต่หารู้ไม่ว่านะคะ รูปถ่ายแบบนั้นมันทำให้ภาพลักษณ์ของเรา ดูไม่โอเค มันจะทำให้แบบว่าคือคนที่เข้ามา หนุ่มๆที่เข้ามาดูโปรไฟล์ของเราทำให้เห็นภาพแรกเลยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบสาวปาร์ตี้อะไรแบบนี้นะคะ แต่ ยังไงยังไงแล้วในเรื่องของรูปถ่ายในการที่เราจะเลือกลงโปรไฟล์นั้น มันมี ข้อให้เรา ที่จะต้องคิดแล้วก็พิถีพิถันอีกมากมายเลย เอาไว้ในโอกาสหน้าโค้ชโฟจะมาบอกทริคดีๆแบบนี้ แต่สำหรับวันนี้จำไว้แค่ว่านะคะ 3 ลักษณะรูปถ่ายที่ทำให้โปรไฟล์เราดูไม่มีเสน่ห์คือ 1. รูปถ่ายที่ไม่ชัดเจน ภาพเบลอ ภาพเซลฟี่นะคะแบบที่ 2 คือรูปถ่ายกับเพื่อน ถ้าเพื่อนเราสวยกว่า อันนั้นจะทำให้คุณถูกแย่งซีน รูปถ่ายแบบที่ 3 คือรูปถ่ายแบบในงานปาร์ตี้แบบเราดื่มแอลกอฮอล์รูปนั้นนะคะ ไม่ควรที่จะเอาลงภาพโปรไฟล์เด็ดขาดนะคะ เอาไว้โอกาสหน้าโค้ชโฟจะมาบอกเทคนิคดีๆ อีกในเรื่องของการเลือกรูปถ่ายสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้โค้ชโฟด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย